นี่เลยทุกคน อันนี้กาแฟนะคะ สำหรับคนตื่นสายนะคะทุกคน สำหรับคนนอนตื่นสายนะคะ สากได้นอนตื่นสายพี่น้อง สากได้นอนตื่นสายนะคะ จัดไปเลยจ้า กาแฟเอสพลัสโบตาพีสองซองจ้าพี่น้อง กาแฟเอสพลัสสองซองจ้า มื้อนี้จ้านะคะ นอนตื่นสายแฮงนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ชงเรียบร้อยนะคะ ชงเรียบร้อยนะคะ บ่กล้าให้หมู่ฮอดเบิ่งหน้านะคะทุกคนเนาะ บ่กล้าให้หมู่ฮอดเบิ่งหน้านะ นี่หน้าตามันนะคะทุกคน เราเทแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ เราก็คนจ้ะ บ่กล้าให้หมู่เบิ่งหน้าพี่น้อง หน้าบ่ทันล้างนะคะทุกคน ตื่นขึ้นกะลูบหากาแฟโลดนะคะเนาะ ตื่นขึ้นกะหากาแฟเลยจ้า นี่นะคะ หน้าตากาแฟของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะกินกาแฟแล้วนะจ๊ะทุกคน ชิมก่อน จริงๆ ก็ซดได้เลยนะ จริงๆ มันก็ซดได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจุยไปกินกาแฟก่อนนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ หน้าตาไม่พร้อมออกกล้องจ้ะวันนี้นะคะ หน้าตายังไม่พร้อมออกกล้องนะคะ หัวกระเซอะกระเซิงนอนหองก็ลุกนะคะทุกคน ลุกมากะลุกมาหากาแฟกินเลยจ้า เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จค่อยว่ากันนะคะ ไปแล้วจ้า